Fire safety door do not obstruct นะ อย่าเปิดนะครับ อย่ายุ่งกับมันนะฮะเขาว่างั้น เฮ้ยโอ้โห โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ โอเค นี่ออกมาข้างนอก เออ อืม อืม ไป อ๋อ ยิงแล้วก็ยังออกไม่ได้ใช่ไหม เปลืองกระสุนแท้ๆแม่ง โอ้ย ไฟโดนไฟ ดับได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไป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 น่าจะไม่ได้ ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ในฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะ